รางวัลโรงเรียนพระราชทาน เป็นรางวัลเกียรติยศอันทรงคุณค่า ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานให้ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจสูงสุดของคณะครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนร่วมทุกส่วนในจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รวมพลังพัฒนาสถานศึกษา ให้ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนเอกชนคาทอลิก บริหารงานโดยคณะภราดาเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทย เพื่อสืบทอดตามจิตตารมณ์ของนักบุญหลุยส์ มารีกรียองเดอมงฟอร์ต เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ตลอดระยะเวลา ห้าสิบแปด ปีที่ผ่านมา โรงเรียนได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านจัดการเรียนการสอนให้เกิดความก้าวหน้าและทันสมัย การพัฒนาสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภายในโรงเรียน ให้มีสภาพเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนให้มากที่สุด จนเป็นที่นิยมของศิษย์เก่า และผู้ปกครอง ที่จะนำบุตรหลานเข้ามารับการศึกษาอบรมในสถาบันแห่งนี้ นอกจากนี้ โรงเรียนมีรากฐานที่มั่นคง และมีเอกลักษณ์ตามมาตรฐานของโรงเรียนในเครือมูลนิธิเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะด้านการปลูกฝังระเบียบวินัย คุณธรรมจริยธรรม ความเป็นเลิศทางวิชาการ การจัดเจนด้านภาษา คอมพิวเตอร์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ดนตรี และกีฬา จากผลการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพมาโดยตลอดของโรงเรียน และด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้บริหารสถานศึกษา จึงมีแนวคิดในการส่งโรงเรียนเพื่อเข้ารับการประเมินรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน และส่งนักเรียนเพื่อเข้ารับการประเมินนักเรียนพระราชทานมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้ได้รับรางวัลพระราชทาน ทั้งสถานศึกษาและนักเรียน รวมทั้งสิ้นจำนวน สิบเอ็ด รางวัล และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา โรงเรียนได้แสดงการรวมพลังอันเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงานอย่างมีคุณภาพของโรงเรียนให้ภายนอกได้รับรู้ โดยเสนอชื่อโรงเรียนเพื่อเข้ารับการประเมินรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ทั้งนี้ตลอดช่วงระยะเวลาของการรับการประเมินจากคณะกรรมการทั้งสามระดับ อันได้แก่ รอบที่หนึ่ง การประเมินระดับเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง รอบที่สอง การประเมินระดับจังหวัด และรอบที่สาม การประเมินระดับกลุ่มจังหวัดที่สิบ โรงเรียนได้รับความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน ทั้งคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร คณะนักเรียน สมาคมผู้ปกครอง สมาคมศิษย์เก่า คณะครูอาวุโส ชุมชนอัสสัมชัญ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชนอุบลราชธานีเขตหนึ่ง สมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง วัดบ้านนาควาย กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง หน่วยงานราชการและเอกชนอื่นๆอีกมากมาย และกำลังสำคัญจากพ่อเมืองของเรา ดอกเตอร์สมศักดิ์ จังตระกุล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จึงขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้ความกรุณา สนับสนุนส่งเสริม ให้ได้มาซึ่งรางวัลพระราชทานอันทรงเกียรติครั้งนี้ และโรงเรียนจะรักษาคุณค่าความดีงามนี้ไว้ ตลอดไป